ตอนนี้ช่องพี่ตะก็ได้มีเพจ Facebook แล้วนะครับ แค่เวลาดูคลิปก็กดเพิ่มเติม แค่กดตรงลิงก์ก็สามารถติดต่อสอบถามได้แล้วนะครับ แล้วก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเกม จี ที เอ ไฟว์ นะครับ อันนี้ผมจะมามาทำเป็นคลิปเสริมนะ เป็นเกมแบบเออทุกคนก็น่าจะรู้จักเนาะเกม จี ที เอ ก็หลายๆคนผมคิดว่าน่าจะรู้จักกันดีแหละ แล้วก็วันนี้ผมจะมาทำเป็นคอนเทนต์ในแนวแบบว่าเราจะมาสวมบทในแนวแบบป่าเถื่อนนะครับ เราจะมาป่วนแบบป่วนพวกที่เป็นวัยรุ่นที่เกาะกลุ่มตามถนนนะ ตามท้องถนนว่าเขาจะแบบก็คือเขาจะฉุนเราไหมอะไรประมาณเนี้ย แล้วถ้าเขาฉุนเราก็จะต่อยกลับหรือว่าเราจะตีกลับนะครับ ครั้งนี้ก็คือเราจะมาแนวป่าเถื่อนหน่อยนะทำทรงแบบออกแนวแบบดุดุโหดๆแนวนักเลงอะไรประมาณเนี้ย แต่ แต่จริงๆแล้วเนี้ยเนื้อหาเนี้ยก็อาจจะรุนแรงนิดหน่อยเนาะใช่ไหม แต่จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะทำเท่าไหร่หรอกแนวนี้ แต่ว่ามันอันนี้ผมมาทำเสริมเฉยๆ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาทำแบบลง mod ซอมบี้ให้ดูนะครับสำหรับเกมนี้ เพราะว่าผมติดใจ mod ซอมบี้มากเลย เฮ้ย ตรงนี้มีแก๊งวัยรุ่น จะเข้าไปทักทายหน่อยไหม เอาไว้ก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไปแก๊งหน้าดีกว่า อยากจะเจอแก๊งใหญ่ๆหน่อยอะอ้าว แค่ขี่รถผ่านอะไรวะเนี่ย ขี่รถผ่านดันวิ่งหนีเฉย เฮ้ยนี่ไง มีแก๊งหนึ่งอยู่ตรงนี้ มาดูว่าเขาจะฉุนเราไหม เราจะลงไปแบบทำทรงเหมือนเดินชนหรือเดินคุยอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าวันนี้เราจะมาแนวป่าเถื่อนนะครับ เราจะแบบ ไม่เกรงกลัวใครแล้วก็หาเรื่องได้ไปหมด
I can put my
อันนี้ผมมาทำแบบด้วยความบันเทิงนะครับ เพื่อความบันเทิงแบบแนวเฮฮาขำๆเนาะ
You already know.
ก็หวังว่าทุกคนจะไม่ <laughs> มีจิตใจที่คิดเกินเลยอะไรเนาะ โอเค
Man, I'm just out here maintaining my O G reputation.
คนเมื่อกี้ไม่ ไม่อะไรคนนี้คุยกับเราไหม เขาคุยอยู่แต่ว่าเขา
Feel me?
แบบไม่ฉุนเรา
All right, homie. I feel you.
คนนี้ก็ไม่ฉุน อ้าว ปกติเนี่ยเราเดินมาใกล้ๆเขาแบบนี้บางคนเขาก็จะไม่ไม่ชอบเลยนะ เขาก็จะ โมโหแล้ว
Hey, yo, Franklin.
บางครั้งก็จะต่อยเราเลยก็ได้
What it do, family?
เอ้า ไม่ยอมเปิดใช่ไหม ไม่ฉุนอีก ใจดีเหรอ นี่ไง ต่อยก่อนเลย <laughs> อะไรเนี่ย วิ่งหนีกันหมดเลยอ่ะทุกคน ดูดิ เฮ้ย งั้นเรารีบไปจากตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าคนนี้ยังไม่ตุย เขาแค่สลบไป ไป เดี๋ยวไปขึ้นรถไปหาดูแก๊งหน้าแล้วกัน แก๊งนี้ไม่ไม่ไหวอ่ะ เพราะว่าแก๊งนี้เขาไม่ตอบไม่ตอบโต้เลย เดี๋ยวถ้าหากแก๊งไหนแบบเป็นแนวแบบว่าเถื่อนๆหน่อย เราก็จะชักอาวุธปืนออกมานะครับ แต่ว่าแก๊งนี้เขาไม่แบบเขาหนีอย่างเดียวเขาไม่ตอบโต้ เราก็เลยแบบไม่ใช้อะไรรุนแรงเนาะ อันนี้จะมาแนวแบบเถื่อนๆหน่อยนะ ก็อย่างที่ผมบอกกันแหละ ก็คือเราจะออกแนวหาเรื่องแก๊งวัยรุ่นข้างถนนอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวไปทางไหนดี เลี้ยวขวาดีกว่า เพราะว่ายังไงผมก็ชอบฝั่งขวานะครับ ชอบไปฝั่งขวาไม่ว่าจะอะไรก็การใช้ชีวิตก็ชอบไปขวา <laughs> โอเคผมว่าผมเจอแก๊งวัยรุ่นอีกแก๊งละ มาดูดิ อยู่ตรงหน้าธนาคารเลย
Hey, boo.
อ่าเป็นผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคน ผมมองมานึกว่าเป็นผู้ชายหมดเลยนะ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะหาเรื่องเราไหมแต่เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปทำทรงคุยหน่อยนี่เขามาแทรกกลาง
Well, damn, excuse me.
เฮ้ยนี่ไงเขาทำทรงแบบไม่พอใจเราละ
I send you back to the pussy of God.
เฮ้ยจะต่อยเราไหม เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆดิพวกเราแค่มาคุยด้วย เฮ้ยใจเย็นก่อนดิอ้าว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 ดูดิดูดิเรามีลีลาแล้วโอ๊ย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 โดนต่อยโดนต่อยเอ้าต่อยสวนดิต่อยสวนดิ ต่อยใช่ไหม เอาคืนให้หนำใจไปเลยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 มันลุมมันลุมมันลุม ลุมใช่ไหมลุมใช่ไหม ลุมใช่ไหม อย่าหวังว่าจะรอดไปได้ เอ้ายิงไม่โดนยิงไม่โดนนี่ไงเรียบร้อย <laughs> จอดเลยนะครับโดนโดนเม็ดเดียวจอดเลย ตอนนี้เราได้ดาวมาหนึ่งหนึ่งเม็ดเดี๋ยวเราต้องรีบไปจากตรงนี้ เพราะว่าอีกหน่อยตำรวจก็จะมาหาเรา แต่ว่าดาวได้ดาวมาหนึ่งดวงเนี่ยก็ไม่ถือว่าขั้นรุนแรงต้องสองดวงขึ้นไป แต่เดี๋ยวเราไปจากตรงนี้ดีกว่า โอเคเราได้มีคนแบบต้องให้เรามาหาเรื่องไม่สิเราเข้าไปแบบ คล้ายๆว่าไปอ่อยเขาเล่นๆแล้วให้เขาหาเรื่องเราเนี่ย อ้าวมีคนร้องถามด้วยว่าเราสบายดีไหม <laughs> ใครก็ไม่รู้ อันนี้ผมเล่นในออฟไลน์นะครับไม่ใช่ออนไลน์ออนไลน์เนี่ยรู้สึกว่าแบบ ผมยังไม่เคยลองเล่นเลยออนไลน์ว่ามันจะสนุกไหม อุ้ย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 โทษทีโทษที ขับรถเข้าไปใกล้หน่อย โอเค ทีนี้เราก็หาเป้าหมายต่อไปกันเลยเพราะว่ายังไงเราก็ต้องการที่จะค้นหาแก๊งวัยรุ่นข้างถนนอยู่แล้ว เอ๊แถวนี้มีไหมเอ่ยอ่านี่ไงตรงนี้มีเต็มเลย
Yo, Franklin, what up, family?
ไหนเราลองมาคุยกับคนคนนี้ดู เขากำลังนั่งจีบสาวอยู่เลย ขอมาเป็นกขอคอได้ไหมนาย เฮ้ยเขาลุกขึ้น
Why you mad dogging me, motherfucker?
แล้ววะ นี่ไงเขาฉุนแล้วละเขาไม่พอใจแล้ว
I'll lay you down.
เฮ้ยเฮ้ย
You fuck now.
เรา แค่มาคุยด้วยเราไม่ได้จะมาลงมืออะไรเตะนี่ไงขอต่อยก่อนโอ๊ย เอ้าเอ้าต่อยว่าวต่อยว่าวโอ้โหโดนโดน
Bitch.
นี่ไงเข้าเบ้าตาไปเอ้าเราเอ้าเรียบร้อย <laughs> เราโดนต่อยจนตุยอ่ะ เรียบร้อยเลย ทีที่รอพอครับตอนนี้ เราก็จะเสียตังค์ไปสี่สิบบาทแต่ว่าตรงนี้มีแก๊งวัยรุ่นกำลังคุยกันอยู่ เฮ้ขอคุยด้วยได้ไหม
What's good, baby?
นายกำลังคุยอะไรกันอยู่หรอ เดี๋ยวขอเดินเข้าไปแทรกกลางคู่นี้แล้วกันเพราะว่าเราอยากหาเรื่องนะครับ
Yo, Franklin, what the fuck is cracking?
นี่ไงเขาฉุนเราเรียบร้อยแล้ว ถือว่าแผนการเรา สำเร็จ
You dusty fucking cheapskate.
เอ้าไอคนนี้ใจร้อนว่ะเฮ้ย
You
ใจร้อนใช่ไหมโดนไปหมัดหนึ่งดี หลับเลย <laughs> ใจร้อนใช่ไหม แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยวิ่งหนีเราหมดเลยอะ ถ้างั้นเราก็จะไปต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปหาพื้นที่ที่จะ
I don't like nobody playing on my phone.
แบบ ไปหาแก๊งวัยรุ่นต่อแล้วกัน เดี๋ยวครั้งนี้จะวิ่งไม่ขี่รถ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวรถชน อันนี้คือทางม้าลายนะไม่ยอมให้ข้ามเลยเหรอ โอเค ตรงนี้เหมือนจะมีร้านสะดวกซื้อ แล้วก็มีรถจอดเต็มไปหมด เดี๋ยวขอรถไปคันนึงแล้วกัน เพราะว่ายังไงก็ไม่น่ามีเจ้าของ อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกรถด้วยใช่ไหม โดนงัดได้สบาย โอเค ทีนี้เป้าหมายของเราก็จะมุ่งหน้าไปหาแก๊งวัยรุ่นตามเคยนะครับ ก็ผมก็ค่อนข้างที่จะแบบชอบภาพของเกมนี้มากเลยนะ มันคล้ายๆกับสังคมจริงๆ ก็แบบภาพก็ค่อนข้างสวย แล้วก็มีเมืองมีอะไรแบบ พวกชาว เอ้ย พวก เอ ไอ อะไรเนี่ย มันก็มีแบบ อะไรหลากหลายให้เล่นเนาะ แล้วก็มี mod หลายอย่างให้เล่นนะครับสำหรับเกม จี ที เอ V เนี่ย ผมก็อยากจะลง mod แบบว่าแนวเป็นตำรวจหรือว่าหน่วยสวาทบ้างนะ แต่เดี๋ยวอยากจะขอลง mod ซอมบี้ไปก่อน อ้าวเฮ้ย เขาด่าเราเฉย ไม่เป็นไร ขอเดินมาแทรกกลางแก๊งนี้หน่อยดิ เอ้
Are really
ขอคุยด้วยหน่อยดิ
irritating. What the shit do you think you're doing?
ฉันอยากจะเป็นหัวหน้า
I'm gonna knock your teeth out.
ฝูงของพวกนายอ้าว เขาไม่ให้เป็นวะ
You cocksucker.
พูดยังไม่จบเลย โดน เข้า ผลักอก
I'm gonna knock shit into you.
ใจร้อนนี่พวกนี้
Jerk.
อ้าว ไอ้คนนั้นวิ่งหนี ไม่เป็นไร โอ้ย ใจเย็นดีนาย โอ้ย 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 มัน มันต่อยมายาวเลย ชอบต่อยใช่ไหม ชอบต่อยก็ต้องสวนด้วยลูกตะกั่วแล้วกัน มา ไปไหน นี่ไง นี่ไง ลวงสอง เหลือคนนึง อ้าว ลุกขึ้น ลุกขึ้นได้อีกใช่ไหม นี่ไง ไอ้คนนั้นจะหนีไปไหน ไม่ให้ไป
Hey, look, I'm tired of your shit.
อ่า ล่วงไปหนึ่งแล้ว นี่ไง ยังยิงโดนอยู่ ถือว่ายิงแม่นนะเนี่ย อ้าว ไปนู่นละ อึดชะมัดเลยคนนี้ ดูดิ ยังลุกขึ้นได้ต่อ ไปไหน ไม่ให้ไปหรอก ไม่ให้ไปหรอก โอเค อ่ะ ยังลุกขึ้นได้ เออ เรียบร้อย ทีนี้ก็เก็บของเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้เราได้ไปสองดาวแล้ว อีกหน่อยพวกตำรวจก็จะมาหาเรา เราต้องรีบไปซ่อนตัว ก็อย่างที่ผมอธิบาย ไปช่วงต้นคลิปนะครับ อาจจะมีเนื้อหาที่แบบค่อนข้างที่จะรุนแรงเล็กน้อยเนาะ แต่ว่าก็ สร้างคลิปนี้มาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หวังว่าทุกคนจะไม่ซีเรียสอะไร เอ๊ะ ตรงนี้มีให้กด E อ๋อ มันหยอด หยอดตู้กินน้ำใช่ไหม อ๋อ แบบนี้นี่เอง สามารถหยอดน้ำมากินได้ด้วย หยอดเหรียญครับ อ่า ก่อนที่จะยิง ปะทะตำรวจ
Damn, that hit the spot.
เราก็ต้องดื่มน้ำให้ชื่นใจ โอเค มาไหม ตำรวจมายัง ตอนนี้เขาอยู่ข้างหน้าแล้วล่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะลงมอสซอมบี้นะครับ เฮ้ย มาละ นี่ไง โดนเต็มๆ มา ไปไหน นี่ไง โดนเต็มๆ รีบไปกันเถอะ เพราะว่าเรายิงตำรวจร่วงไปสองนายแล้ว รีบไปจากตรงนี้ ตอนนี้เราน่าจะโดนหมายหัวมากไปแล้วนะ เออ เพราะว่าเราปิดไปสามดาวแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทางนี้ออกไม่ได้ ไปไหนดี ไปไหนดี โอเค ทางนี้ออกได้ จริงๆแล้วถ้าอยู่ในป่าเนี่ยเรามีโอกาสรอดสูงมากเลย เข้ามาในซอกนี้ เอ้า เข้าไม่ได้อีก อ้าวแย่แล้วทีนี้ เดี๋ยวนะ ต้องเปลี่ยนปืนปะเนี่ย ตอนนี้เรากำลังโดนไล่จับกุมนะครับ มีเฮลิคอปเตอร์กำลังตามเรามาด้วย ดูใน minimap ก็ตำรวจเต็มไปหมดเลยเอ้ย มันโผล่มาแล้ว อือหือ โผล่มาแบบไม่ตัน ไม่ทันตั้งตัวเลย มาอีกนายแล้ว นี่ไง เรามีอาวุธร้ายแรง ไม่เป็นไร เฮ้ย โผล่มาอีกแล้ว ตอนนี้ยังกับเราเล่นเกมยิงปืนนะ <laughs> บอกไว้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า โดนอะไรวะ น่าจะโดนเฮลิคอปเตอร์แน่เลยใช่ไหม แล้วก็มาโผล่อีกทีที่รอพอเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปของ part นี้เนี่ยคงจะไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็สร้างเนื้อหามาเล่นๆเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ part หน้านะครับ สวัสดีครับ